ว้าวโอ้ขนลุก ฉันขนลุก
นั่งไปไหนวางยาหรือเปล่า
ต้องรอดู จะมาวางยาไหมแม่โอ้ my god สวัสดีจ้าขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ PONBOWON นะจ๊ะและนี่คือไปสุดเยอะที่เต้ โอ้คลิปที่แล้วบอกว่าอะไรนะตบมือทีมคลิปนี้ตบมือดังจ้ะ ตบมือยิ่งใหญ่จ้ะอ่ะงั้นเธอก็ส่งมาเลยยังไง
ก็คือว่าเป็นการกลับมาของ Queen of Vocal แห่งเกาหลีใต้
แต่ยอน
ก็คือว่าไม่มีการแบบเผยใดๆทั้งสิ้นว่าแบบอาจจะ comeback อยู่จะ comeback ก็ comeback เลย
แม่รีบ แม่แบบว่าเป็นคนแบบว่ารวดเร็ว
รวดเร็วก็แบบประกาศที่แล้ว ออกเลยรีบ
เออซึ่งปกติเราอะ reaction TAEYEON กันอยู่แล้วตั้งแต่อะไรนะ Spark หรอ
Girls Speak Out
เออ Girls Speak Out เออใช่ What Do I Call You เออซึ่งก็เลยแบบว่ารอบนี้ฉันเห็นรูปเป็นรูปที่เป็นรูปโปรโมทคือแม่แบบโอ้
เซ็กซี่
กระเทยคือเยี่ยวราด เยอะกระเทยคือเยี่ยวราดแล้วตอนนี้ก็เลยแบบว่าโอเคมาดูกันซิว่าแบบจะเป็นยังไง MV ดู teaser ไปแล้วแบบว่าโอ้ปังปุริเย่มาดู MV เต็มๆกันว่าแบบจะเป็นยังไงนะจ๊ะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าจ้ากับไปสุดหยุดที่ติ่งเพลง Weekend จากTAEYEON โอ้
มีการแบบ หยุดเพลง
ว้าวโอ้ขนลุก ฉันขนลุก อ้าว
นั่งไปไหนวางยาหรือเปล่า
ต้องรอดู จะมาวางยาไหมแม่ วู้ Oh my god.
เลยอ่ะ
โอ้ยเลิศชอบ
ถูก
อ๋อ
ใช่ใช่
แม่
길 뭐가 있든지 I don't need a map when I roll the street.
วู
For a little fun.
้
Guess up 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 좀 더 올라가 한쪽 길 모퉁이 따라 맘대로 자라나 조그만 이름 모를 꽃 포장을 바라보다 뜨거운 햇살을 피해 벤치에 잠깐 앉아봐. 느려지는 걸음 그림자의 속도를 따
วะ
라
โอ
함께 걷는 태양과 발을 맞추고 뒤을 달빛을 따라 돌아오고 싶은 걸.
้
떠나볼까 when the weekend comes. I can do whatever I
วู
want.
้
바람 따라
เนี่ยเป็นเพลงออนไลน์เลยอ่ะ
더 자유롭게 we
มาปาร์ตี้
아무 계획이 없어서 완벽한 plan.
โอ้สวยมาก
찾아낸 secret place 그곳에 두고 온 나만의 작은 짐 골목길 끝을 돌아 만나게 될 기분 좋은 surprise.
โอ้ยเจ้าหญิงเวอร์
บาร์บี้อ่ะ
고소한 향기의 커피숍 눈에 들어오는 예쁜 옷 Do it for the weekend, do it for the weekend. 맘에 들어오는 걸 더는 망설이긴 싫은 걸. 그래도 돼 when the weekend comes. I can do whatever I want. 바람
โอ้ยมันชวนฝันมาก
더 자유롭게 we can go. 가장 가까운 바다 혼자만의 영화관
โหลุคนี้เหมือน
โหลุคนี้เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยอ่ะ
ตรงนี้คือเจ้าหญิงมาก
훌쩍
She look like a princess.
두 박 걸어도 좋아. 뭐든 발길 닿는 대로 지금 떠나보려 해. Oh.
อ้าว
อ่าโอเค เป็นยังไงกับ TAEYEON นี้
แม่ไม่ได้ไปกวางยาใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวฉันขออนุญาตเข้าทวิตเตอร์เลยดูซิว่า
แม่ไปกวางยาไหม เพื่อเอ๊ะฉันหลงลืมไปหรือเปล่าแม่ไปกวางยาหรือเปล่า
หรือเปล่าเนี่ย แม่ไปกวางยาหรือเปล่า
แม่อาจจะไม่ไปก็ได้
ฉันว่านั่งเครื่องบินไปกวางยาหรือเปล่า เฮ้ย อ๋อแค่สันนิษฐานเฉยๆว่าแบบ เนี่ยบอกว่าอันเนี้ยคือโลกของความยาของ TAEYEON เขาบอก
อ่า
เออแบบความยาของ TAEYEON อะไรอย่างนี้ เขาบอกว่า หรือว่า TAEYEON เนี่ยกำลังจะร้องเพลงว่าในอนาคตฉันจะไปกวางยาแล้วนะคือวันหยุดออกเพลงมาว่าวันหยุดนี้ฉันจะเตรียมตัวไปกวางยา ไปจริงหรือเปล่าแม่เนี่ย
ไม่หรือแม่รอซิงเกิลต่อไปแม่รอซิงเกิลต่อไปแล้วแม่ค่อยมา แม่ค่อยไปกับน้อง
เดี๋ยวไปกับลูกๆน้องๆในค่ายแน่นอนกวางยาไม่ต้อง
ๆเออไอเป็นยังไงอ่ะเธอฟังแล้วเธอเป็นยังไงเธอดูแล้วเธอเป็นยังไง
เฮ้ยมัน feel แบบ feel หวาน feel กรุบ
feel หวานกรูป
เออ feel หวานกรุบมากแล้วก็แบบ คือเป็นเพลงแบบที่ TAEYEON เคยแบบเคยทำมาแล้วแหละให้แบบว่าวอลมาเป็น weekend แบบเนี้ยมันทำให้เราแบบมันออกแนว summer นิดๆนะ
อ่า
แบบเอาแนว summer นิดๆแล้วก็แบบพอฟังได้เรื่อยๆฉันชอบมาก
ฉันชอบความชวนฝันความใดๆความแบบ ฉันชอบท่าเต้นด้วยนะที่มันจะเป็นท่าเต้นแบบนี้
เออแบบดูแบบดูเป็น weekend
เฮ้ยมันครีเอทีฟอ่ะ
ใช่
ฉันชอบท่าเต้น
นี่ถ้าออกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ weekend เลยนะ
<laughs> อ่ะแล้วแบบว่าฉันชอบลุคผมสีชมพู เอ้ยไม่ใช่ลุคโอ้ไม่ใช่ลุคผมสีชมพูสิเป็นลุคสีชมพูที่เป็นผมสีบลอนด์ทอง
ที่ใส่
ใช่ที่ใส่อันนี้ที่
ลุคมาสเตอร์
เออคือลุคนั้นคือสวยมากคือสวยตั้งแต่ในรูปโปรโมทแล้วอันจริงอะชอบมากเลย
ใช่เป็นฉันชอบลุคที่แบบนางแบบลอนผมเหมือนตุ๊กตา
เป็นเจ้าหญิงอะเหรอเป็นเซตใช่ไหม ใช่ใช่อ่ะ
ลุคใดตรงก็ไม่แย่นะเอาดี ลุคเนี้ย ลุคเนี้ยก็ดี
ลุคนี้เป็นแบบว่าลุคเท่ๆไง ลุคเท่ๆของแม่ แต่ว่าช็อตหนึ่งที่ทำให้เราแบบว่า โอ้อย่างนี้เลยคือ แรป เออช็อตแรปอะฉันเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เออเพราะว่านางแบบไปออก Amazing Saturday ที่รายการแบบ
อ่ะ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 
นางก็แรปอยู่นางก็โชว์การแรปอยู่นะนางก็แรปไม่ได้แบบไม่ได้แย่เลยนะแรปดีเลยแหละ
เออ
แรปดีนะเอาจริงแบบ ทรงคุณภาพอีกคนหนึ่ง
แล้วเอาจริง ๆ คือสวยมาก สวยแบบสวยทุกลุคอะสวยแบบยังไง สวยแบบยังไง
เออยังไงนะ
อ้าวแบบ
อ๋อสวยแบบ
<laughs> สวยแบบเยี่ยม
แล้วก็ฉันชอบอีกอย่างหนึ่งซีนที่เป็นฉากปาร์ตี้ในออฟฟิศอะ
อ่า
ฉันให้ความฉันดูแล้วฉันรู้สึกว่ามันเหมือนเพลง All Night ของ Girls' Gen เลยเพลงแบบล่าสุดที่เขาได้ comeback ไปก็รู้สึกว่าเออทำให้คิดถึงว่าจะเป็นสัญญาณบอกกล่าวว่า
อะไรหรือเปล่า อะไรหรือเปล่า
อะไรยังไงไม่รู้
แล้วต้องรอดู ต้องรอดูกันนะจ๊ะเพลงก็ประมาณเท่านี้ใครที่มีคอมเมนต์เมามอยพูดคุยต่างๆนะจ๊ะคอมเมนต์มาบอกกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย แล้วก็ถ้ามีคำพูดไหนเนี่ยที่อาจจะพูดผิดอาจจะสื่อสารผิดเนี่ยต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ EP หน้าก็แล้วเจอกันไป อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เจอกันใหม่ EP หน้าจ้าสำหรับไปสุดอยู่ที่ติ่งวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย